ไม่ท้ายสุดครับ
ไม่ท้ายสุดนะครับผม
ย่อมย่อมเป็นเป็นเป็นเรื่องปกติสำหรับคนไทยทุกคนที่จะต้องมีความสำนึกในบ้านเกิดเมืองนอน
อ่า
ขอเชิญรับฟังเพลงบ้านเกิดเมืองนอนในสไตล์ป๊อปแจ๊สและเป็นเพลงสุดท้ายและพวกเราก็จำเป็นที่จะต้องขอลาไปด้วยบทเพลงนี้ขอเชิญรับฟังครับ รักษาไว้มั่นคง เธอธงไตรรงค์ให้
ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอ
เอาตบมือ
น
ตบมือได้ครับเต้นด้วยก็ได้
ตามจังหวะได้นะครับผม ยกมือขึ้นมาสูงๆหน่อย ทานอาหารก็ให้อร่อยอร่อยนะครับผม
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เรา พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล
เพราะฉะนั้นเรากลัวยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
นี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่
เอาขอมือสูงๆหน่อยครับ
ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลก
รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อเลือดฟรีไฟ
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินไทยเพื่อเพื่อ
แสนจะอยากเห็น
ไว้แตกยากเข็น
อยากแกนเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสร้างแสง
แรงกันนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา
ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย
รักษาไว้ให้มั่นคง
เธอธงไตรรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บนแผ่นดินท้องถิ่น
กว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา
ทุกทุกเช้าเราดูธงชัยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญ
วิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มันคง เธอจงแต่ร้องให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ผมขอขอบคุณมากครับ บัดนี้จำเป็นที่เราจะต้องกล่าวคำว่า วัสสลามวะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม
ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความได้รับความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ท่วนทั่วกัน
ครับผม
ขอขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับ
ครับ
สแกนบาร์โค้ดให้กำลังใจพวกเรา
อ่า
ถ้าใครมีงานแต่งงานพวกอีเวนต์ต่างๆนี้ เรายินดีรับใช้แล้วก็สามารถคุยกันได้นะครับทางเฟซ
ครับ
add add ไปเลยครับ add เฟซบุ๊กไปเลยนะครับ
โอเคครับ บ๊ายบายคร
บ๊ายับายครับ
บ
สวัสดีครับ